ตรงหน้าอุ้ย ยกอก ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษามรดกของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยชีวิต
เพื่อรำลึกถึงห้วงเวลาที่น่าจดจำในอดีต
วันนี้ค่ะ ในลำดับแรกขอเรียนเชิญพล
เกียรติยศจักรดาว และกราบเรียนเชิญ
ดาวเรียนเชิญค่ะ
รัฐมนตรีที่เคารพ กระผมพลเอกชัยชนะนาคเกิด
เอ่ย ดาวเด่นลอยสู่ฟ้า เฟื่องฟุ้ง ทุกสมัย
ทุกคำบ่นว่าวิชา ทุ่มเท มีชีวิตที่สดใส วันที่รู้ ว่าสิ่งนั้นไม่ได้ดี หรือ ใจ สิ่งนั้นที่เคยฝัน
ลำดับต่อไป
เสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
ผมขอสดุดีและยกย่องผู้ที่ได้รับรางวัลจากดาวสดุดีประจำปี 2562 ท่าน จะตระหนักถึงหน้าที่สำคัญของตนเองอย่างสูงแก่ครอบครัวและวงศ์ตระกูล ผมเชื่อมั่นว่า ผู้ได้รับรางวัล
ในลำดับ